สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เราจะเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเราที่ได้มา สถานีกลางแห่งนี้นะครับ ตั้งแต่เขาสร้างเสร็จมาแล้วก็เปิดการเดินรถเราก็ไม่ได้ไม่ได้เคยมาสักทีนะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ว่าจะ ไปถูกหรือไปผิดหรือไป อะไรยังไงเดี๋ยวลองไปดูนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาด้าน หน้าของประตูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเครื่องสแกนเนาะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ยืนควบคุมดูแลอยู่นะครับ มันก็จะมีป้าย บอกเส้นทางแต่ละรถแต่ละสายแต่ละ พื้นที่ก็จะบอกว่าเป็นไปช่องทางไหนไปอะไรยังไงนะครับ มันดูกว้างใหญ่มาก คือเราเคยใช้แต่บริการหัวลำโพงเนาะ แล้วมาดูที่นี่มันดูทันสมัยดูแบบ กว้างใหญ่แล้วก็สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ ทั้งๆที่ ยังไม่ได้มีอะไรครบนะ ยังไม่เปิดครบนะครับ นี่เราเห็นห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำเยอะมากเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นี่ครับห้องน้ำค่อนข้างจะกว้างใหญ่แล้วก็สะอาดมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นห้องน้ำชายนะครับที่เรา ถ่ายมาให้ดูเนาะ เห็นไหม ตรงโถฉี่ก็เยอะมากเลยนะครับ
Show your ticket before entry. Thank you.
แล้วเราก็เดินมาตรงกลางของทางเดินนะครับ คือรถไฟเขาจะแบ่งเป็น ซ้ายขวาเนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรถชานเมือง เป็นรถไฟฟ้า เป็นรถ ที่วิ่ง ชานเมืองนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น รถขบวนทางไกลนะครับ ก็วิ่งออกจากออกต่างจังหวัดนะครับ แต่เดี๋ยวเราเดินทะลุออกไปนะครับ เดินทะลุออกไป ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นด้านหน้านะครับ เพราะว่าจะมีพระบรมรูปสัญลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่นะครับ
โปรดทราบ
แล้วก็พระราชินีเนาะ
นี่คือประกาศครั้งสุดท้าย
ซึ่งเป็นโดมสูงขนาดใหญ่
ของขบวนรถเร็วเลขที่
ตรงนี้น่าจะเป็นด้านหน้านะครับ
หนึ่งศูนย์
ที่เราถ่ายออกมาให้ดูนะครับ
เก้า ไปทางเชียงใหม่ โปรดขึ้นขบวนรถที่ประตูขาออก B ชานชาลาหมายเลขหนึ่ง ชานชาลาหมายเลขหนึ่งด่วนขอบคุณครับ Attention please. This is the final call for the rapid train number one zero nine to Chiang Mai. Please board the train at departure gate B, platform number one. Platform number one immediately. Thank you.
นี่ครับที่มาครั้งแรกของเราเนาะที่เราจะมาขึ้นรถไฟกลับบ้านนะครับกับศรีเกตเนาะ เราเป็นครั้งแรกที่ มาที่สถานีแห่งนี้ ก็ โอเค <laughs> กว้างใหญ่ดีเนาะพอเราเดินทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อจะมาเก็บบรรยากาศตรงนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมที่ สถานีกลางบางซื่อเปลี่ยนมาเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ตอนนี้เราก็เก็บบรรยากาศตรงนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้นรถไฟกันนะครับ เราเดินกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟทางไกลเนาะ นี่ก็จะมีป้าย บอกทางตลอดนะครับ มาครั้งแรกนะครับ ก็ไม่หลงนะ มีป้ายบอกตลอด แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ ไว้สอบถามหรือว่าที่ประชาสัมพันธ์ เยอะพอสมควรนะครับนะ เป็นจุดๆไปนะครับ ตอนนี้เราจะไปขึ้นรถไฟทางไกลนะครับ รถไฟทางไกลก็จะเป็นสายเหนือสายใต้สายอีสานนะครับ ตอนนี้เราเดินไปค่อนข้างไกลเนาะ เพราะว่ามันกว้างมาก โล่งนะครับ โล่งแล้วก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ
โปรดทราบ ขณะนี้ขบวนรถเร็วเลขที่ หนึ่งศูนย์เก้า ปลายทางเชียงใหม่ กำลังออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้ว ขอบคุณครับ Attention please. The rapid train number one zero nine to Chiang Mai is now departing from Bangkok กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal. Thank you.
พอมาถึงจุดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ทุกคนซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วก็จะมานั่งคอยนะครับ เป็นนั่งคอยเรียกเป็นเกต เป็นเกตเหมือน เหมือนขึ้นเครื่องเนาะ มานั่งคอยเพื่อที่จะรอฟังเขาเรียก อ่า ขึ้นรถไฟนะครับ นี่ครับ เก้าอี้ตอนนี้ เยอะเหมือนกันนะ เพียงพอนะ แต่เพียงแต่ว่าบางคนเขาก็ต้องการมุมสงบสงบเขาก็ไปนั่งอยู่หลบมุมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ชอบมากเลยนะครับ คือ มีที่ชาร์จไฟไว้เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดนะครับ แต่ก็ ยังไม่เพียงพอนะ เพราะว่า ถือว่าจุดตรงบริเวณชาร์จไฟก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่จุดกระจายน่ะเยอะอยู่ เท่าที่มองนะ จุดกระจายน่ะเยอะ แต่ เป็นช่องที่เป็นให้ชาร์จอ่ะ มันจะไม่เยอะนะครับ นี่ครับ เราให้ดูบรรยากาศภายในสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ คือเป็นสถานีรถไฟที่ เปิดใช้งานมาแล้วแหละ แล้วก็ยังไม่ได้เปิดเต็มรูปแบบนะ ก็จะมีรถไฟทางไกลที่เป็นฝั่งด้านนี้สำหรับ คนเดินทางจากต่างจังหวัดนะครับ ก็คือย้ายมาจากหัวลำโพงนั่นเองนะครับ ทีนี้ดูบรรยากาศนะครับ ดูทันสมัยดูไฮโซเนาะ เพราะว่าเราจะเดินทาง ด้วยรถไฟสายหนึ่งสามเก้า กรุงเทพอุบลนะครับ เราจะไปลงที่ศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้เป็นสายรถไฟเชียงใหม่นะครับ ที่เขาจะเรียกขึ้นรถก่อนนะครับ ลักษณะก็จะมายืนแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะมาตรวจ ตั๋วก่อนขึ้น เข้าไปใน ชานชาลารถไฟนะครับ แล้วก็จะขึ้นไปข้างบนนะ ขึ้นไปข้างบน
ขึ้นขบวนรถ ได้ที่ประตูขาออก บี ชานชาลาหมายเลขหนึ่งตรง แสดงตั๋วโดยสารกรุณาประตูขอบคุณครับ Attention please. The special express train Uttaraviti number nine to Chiang Mai is ready for boarding at platform number one. Passengers can board the train at departure gate B, Number one, please show your ticket before entry. Thank you.
ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับสำหรับผู้โดยสารถือตั๋วไม่ระบุที่นั่งนะครับ
ชานชาลาหมายเลขหนึ่งโปรดแสดงตั๋วโดยสารก่อนผ่านประตูขอบคุณครับ Attention please. The rapid train number one three nine to Ubon Ratchathani is ready for boarding at platform number one. Passengers can board the train at departure gate B. Platform number one, please show your ticket before entry. Thank you.
ให้ผู้โดยสารใช้บันไดเลื่อนทางซ้ายมือนะครับ หนึ่งสามเก้านะครับและเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้า นาทีถือตั๋วนะครับ ในตั๋วระบุคันที่ หนึ่ง ถึงคันที่ ห้า ให้ผู้โดยสารใช้บันไดเลื่อนทางขวามือของท่านนะครับ และผู้โดยสารที่ถือตั๋ว
พอถึงสายอีสานนะครับ สายกรุงเทพอุบลนะครับ ดูคนเยอะมาก เยอะมากๆเลยครับ สายนี้เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างคนค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ ครับเราก็เดินตามกันไปเนาะเข้าแถวเรียงแถวกัน แล้วก็เขาตรวจสอบเขาก็จะแนะนำว่าขึ้นทางไหนเส้นไหนนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้น บันไดเลื่อนเนาะตรง แล้วก็วิ่งขึ้น ไปที่ชานชาลานะครับ
โปรดทราบท่านใดเป็นเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนสอทอผู้เฒ่าทอถุงสามเจ็ดห้าเก้ากรุงเทพมหานคร สามขอไข่บอใบไม้สองห้าหนึ่งแปดกรุงเทพมหานค
กว้างมากเลยนะครับ ข้างบนก็กว้างเนาะสำหรับรถไฟที่วิ่งเข้านะครับ ตรงนี้เราก็รีบเดินเลยเนาะ เพราะว่า เขามีเวลาให้แค่ ยี่สิบ นาทีนะครับ ที่ขึ้นมาหาไอ้ ตู้นั่งหาที่นั่งของตัวเองนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ปล่อยให้เราขึ้นแบบสบายอิสระเหมือนอยู่หัวลำโพงเนาะ หัวลำโพงรถไฟจะมาจอดรอแล้วเราก็มาขึ้นนั่งรอทำอะไรรอเป็นชั่วโมงได้ครับ แต่ตัวนี้ก็คือมีเวลาจำกัดนะครับ ทุกคนก็เร่งรีบนะครับ นี่คือบรรยากาศของ รถไฟสายอีสานนะครับ ที่วิ่งออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ รถไฟค่อนข้างจะวิ่งเร็วนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ชะลอเหมือน อ่า เหมือนสมัยก่อนที่วิ่งออกจากหัวลำโพงมันต้องมาชะลอแล้วก็วิ่งช้านะครับ เพราะว่ามันจะมี รถที่ถนนที่ตัดผ่านนะครับ รถไฟก็ค่อนข้างจะทำเวลาได้ดีนะครับ พอมาถึงสถานีห้วยทับทันนะครับ จังหวัดศรีสะเกษเนาะ ในตั๋วบอกว่าตีสี่ครึ่งนะครับ พอเรามาถึงเราดูเวลาปุ๊บตีสี่ครึ่งพอดีแล้วครับ ตรงเวลาเป๊ะๆมากเลยนะครับ
โปรดทราบขณะนี้ได้เมื่อเวลาขบวนรถเร็วช่วงขึ้นขบวนที่หนึ่งสามเก้าปลายทางสถานีอุบลราชธานี จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้ออกจากสถานีห้วยทับทันแล้วนะครับ ออกจากสถานีห้วยทับทันหยุดรับส่งผู้โดยสาร สถานีอุทุมพรพิสัยสถานีศรีสะเกษ เป็นสถานีต่อไปครับ
ตอนนี้เราลงรถมาแล้ว เราก็เลยเก็บ ภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ในเวลาตีสี่ครึ่งนะครับ ครับ คลิปนี้ก็พาเดินทาง จากรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์มาที่ศรีสะเกษนะครับ อำเภอห้วยทับทันนะครับ เราลงตรงนี้เนาะ คลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับคนที่ ต้องการเดินทางก็ให้เตรียม ความพร้อมเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเป็นสถานีที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะ ฝากเอาไว้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ